สวัสดีครับผมกันตพลสุขุมาลินครับจากชลบุรีอายุห้าสิบปีครับซึ่งวันนี้ได้ เป็นตัวแทนของกลุ่มสีส้มซึ่งจะมาอธิบายถึงเรื่องการต่อต้านการทุจริตและธรรมาภิบาล
แนะนำทีเดียวให้หมดเลยก่อนเลย
สวัสดีครับผมสมชัยแสงทองครับหัวหน้ากลุ่มอายุห้าสิบสามปีครับ
อือฮึ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสีส้มคำพุ่ม ผู้ช่วยค่ะ สระบุรีค่ะ อายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ
โอ้โหเยาวชนทั้งนั้น
ถ้าพูดถึงการต่อต้านการทุจริตและธรรมาภิบาลแล้วนั้นนะครับเราต้องยอมรับว่าถ้าเรามีผู้นำที่ดีนะครับในเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน และหลักการใช้ หลักธรรมาภิบาลก็จะดำเนินการต่อไปได้ทีนี้ผู้นำที่ดีนั้นจะต้องมีหลักธรรมาภิบาลซึ่งประกอบด้วยหกหลักด้วยกันนั่นก็คือ หลักคุณธรรมหลักนิติธรรม หลักการมีส่วนร่วมหลักความคุ้มค่า นะครับหลักความรับผิดชอบนะครับ ทีนี้กลุ่มสีส้มสีส้มของเรานั้นนะครับได้มีวิธีการและแนวทางนั่นก็คือผู้นำนะครับเราต้องเราจะได้ผู้นำที่ดีนั้นเราต้อง ได้ผู้นำที่ประกอบอาชีพสุจริตนะครับเป็นต้นแบบที่ดีนะครับนำการทำกิจกรรมที่ดีได้นะครับหลักสูตรหน้าที่พลเมือง ให้ผู้นำได้เรียนนะครับในเรื่องของหลักสูตรหน้าที่พลเมืองให้รู้จักหน้าที่ของตนเองนะครับ แล้วก็หลักสูตรการปกครองโรงเรียนผู้นำซึ่งคนที่จะมาเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำระดับท้องถิ่นหรือระดับชาติก็ตามจะต้องได้รับการอบรมศึกษาจากโรงเรียนผู้นำก่อนนะครับแล้วก็ปลุกจิตสำนึก อบรมผู้นำ ให้มีการให้ให้การศึกษากับประชาชนนะครับในเรื่องของกฎหมายนั้นต้องกฎหมาย การลงโทษนะครับต้องรุนแรงกับผู้ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับเช่นตัดสิทธิ์และยึดทรัพย์นักการเมือง รวมทั้งจำคุกนะครับในเรื่องของ กระบวนการที่จะ ดำเนินกับผู้ที่ทุจริตคอร์รัปชันนั้นได้นั้น ในเรื่องของการตั้งศาลจะต้องตั้งศาลในเรื่องของการดำเนินคดีทุจริตนะครับโดยเฉพาะเพราะว่าสมัยนี้การตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันนั้นจะเห็นได้ว่าเป็นไปอย่างล่าช้ามากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระบวนการตรวจสอบระดับจังหวัดก็ตาม ของปปทก็ตามของปปชก็ตามนะครับ ซึ่งจะต้องใช้เวลา สี่ ห้า หก เจ็ด ปีนะครับถึงจะตรวจสอบออกมาได้แต่ละคดีแต่กระบวนการทุจริตคอร์รัปชันนั้นเกิดขึ้นทุกวันนะครับ ส่วนอำนาจของกกตนั้นนะครับยังคงต้องให้อำนาจในการให้ใบแดงกับนักการเมืองถ้ามีหลักฐานชัดเจนก่อนการเลือกตั้งนะครับไม่ใช่ว่ารอให้เลือกตั้งเสร็จไปแล้วรับรองไปก่อนให้ ไปเป็นนักการเมืองก่อนแล้วค่อยมาตัดสินทีหลังนะครับกระบวนการเหล่านี้จะช้าและนักการเมืองจะไม่เกรงกลัว
โอเค
นะครับในเรื่องของการเลือกผู้นำ เลือกผู้นำที่มีจิตสำนึกนะครับมาเป็นผู้นำที่เสียสละ
โอเค
กลุ่มสีส้มก็ยังบอกว่าต้องกำหนดคุณวุฒิการศึกษาขั้นพื้นฐานของผู้นำนะครับแล้วก็ใช้หลักศาสนาเช่นหมู่บ้านศีลห้านะครับ แล้วก็ผู้นำต้องแสดงวิสัยทัศน์และผลงานให้ประชาชนทราบก่อนที่จะมีการ เลือกตั้งนะครับ
โอเค
ในส่วนของสังคมโปร่งใสด้วยหลักธรรมาภิบาลนั้นกลุ่มสีส้มก็ได้มีการวิเคราะห์กันว่าหนึ่ง ผู้นำต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็เริ่มต้นจากตนเองนะครับนะครับมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ แล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติของนักการเมืองตั้งแต่สมัครนะครับ แล้วก็ต้องมีคุณธรรม ประชาชนตรวจสอบได้ตลอดเวลาได้ง่ายนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าในกระบวนการตรวจสอบของภาคประชาชนนั้นบางครั้งตรวจสอบเนี่ยจะต้องใช้หลักฐานและเอกสารจากหน่วยงานของรัฐ
อืม
การขอเอกสารและหลักฐานจากหน่วยงานของรัฐนั้น พอประชาชนไปขอ ทุกส่วนราชการจะปฏิเสธ
อืม
ถึงแม้ว่า จะมีพรบข้อมูลข่าวสารก็ตามนะครับแต่พรบข้อมูลข่าวสารนั้นก็ไม่ได้กำหนดบทลงโทษกับหน่วยงานของรัฐแต่อย่างใด
อืม
ไปขอแล้วไม่ให้ถึงแม้จะอุทธรณ์ไปที่คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารก็ตาม
อืม
แม้คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารจะดำเนินการกับหน่วยงานของรัฐแต่บทลงโทษในทางอาญานั้นไม่มีหน่วยงานของรัฐพวกนี้ไม่เกรงกลัวครับ
อืม
ดังนั้นกระบวนการตรวจสอบการทุจริตทุกวันนี้เข้าเข้าถึงได้ยาก
อยากเห็น โอเค
อยากเห็นกระบวนการตรวจสอบการทุจริตที่เข้าถึงได้ง่ายมากกว่านี้ครับ
และมีบทลงโทษ
และมีบทลงโทษครับใช่ครับ
โอเคครับอ้าวต่อ
แล้วก็ส่งเสริมนะครับคนดีในสังคมนะครับเราต้องการเห็นการส่งเสริมคนดีในสังคม กระบวนการตรวจสอบง่ายนะครับภาคประชาชนร่วมเป็นคณะกรรมการต่างๆในเรื่องของภาคประชาชนร่วมเป็นคณะกรรมการต่างๆนั้นเราต้องยอมรับว่าการที่จะเอาประชาชนหรือภาคประชาชนมาเป็นคณะกรรมการสรรหาต่างๆนั้น
อืม
ในขณะนี้ที่มีปัญหาและเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นที่มาของ กกตก็ตามที่มาของปปชระดับจังหวัดก็ตามส่วน ใหญ่แล้วเนี่ยที่มาของกรรมการสรรหานั้นเป็นที่มาที่ไม่มีความโปร่งใส
อืม
วันนี้ต้องยอมรับนะว่า กกตจังหวัดปปชจังหวัดทั่วประเทศนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ใต้อุ้งเท้านักการเมืองหมด
อืม
เพราะเป็นคนของนักการเมืองที่ส่งมาหมด เพราะมันมีการล็อกสเปคตั้งแต่ที่มาของคณะกรรมการสรรหาแล้ว
อืม
เก้าองค์กรที่เป็นกรรมการสรรหาที่มีผู้ว่าเป็นประธานในระดับจังหวัดนั้นวันนี้เราต้องเพิ่มหน่วยงานนะครับองค์กรที่จะมาเป็นคณะกรรมการสรรหาที่จะสรรหาคณะกรรมการในการตรวจสอบนะครับคณะกรรมการในองค์กรอิสระในระดับจังหวัดก็ตามครับ
โอเค จึงอยากเห็นยังไง
ครับ
อยากเห็นเปลี่ยน คณะกรรมการสรรหาใช่ไหม
คือเราต้องเพิ่มครับปัจจุบันมันมีอยู่เก้าหน่วยงานครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เวลาใครจะไปสมัครเป็นกกตจังหวัดเป็นปปชจังหวัดเนี่ย
มาจากหน่วยนี้แหละ
สิ่งหนึ่งเขาจะกระซิบเลยคุยกับผู้ว่าอย่าง
โอ้
คุยกับผู้ว่าอย่างในฐานะผู้ว่าเป็นประธานคุยแล้วอย่าง
โอ้ อันนี้ไม่ได้ว่าผู้ว่าใช่ไหม
ไม่ได้ว่าครับ
อืม
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ครับ
อ่า
แล้วก็ต้องแสดงออกซึ่งความพอเพียงนะครับในการใช้ชีวิต ปฏิบัติสิ่งที่ถูกต้องและจริงใจ
อืม
สร้างคุณงามความดี ระลึกถึงความตาย
อืม
นะครับ
ระลึกถึงความ
เขาบอกต้องสร้างคุณงามความดีและระลึกถึงความตายนะครับที่กลุ่มสีส้มได้วิเคราะห์กันมานะครับ
โอ้
แล้วก็ ที่มาของคณะกรรมการสรรหามีส่วนร่วมเลือกคนที่มีคุณสมบัติต้องกล้า นะครับและต้องไม่กลัว
อืม
ถึงจะได้ คณะกรรมการที่มาทำหน้าที่ต่างๆนั้นได้ดีครับ
โอเค
ต้องมีสภาประชาชนมีสภาพลเมืองร่วมตรวจสอบนะครับ
ครับ
ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และต้องมีอำนาจในการดำเนินการ
โอเค
ทีนี้ทั้งหมดนี้ในเรื่อง ในเรื่องการตรวจสอบการทุจริตและคอร์รัปชันและในหลักธรรมาภิบาลนั้นมันก็ต้องเริ่มจากตัวเรานะครับตัวเราต้องซื่อสัตย์สนับสนุนคนดีช่วยกันตรวจสอบโครงการต่างๆนะครับสนับสนุนด้านการศึกษา ปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องเป็นแบบอย่างที่ดี วันนี้ทั้งหมดภาพรวมของกลุ่มสีส้มกันว่าด้วยเรื่องผู้นำที่ดี การจะได้ผู้นำที่ดีนั้นวันนี้ผมขอสรุปอย่างนี้นะครับในฐานะตัวแทนของสีกลุ่มสีส้ม การที่จะได้ผู้นำที่ดีนั้นต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนครับ ตัวเราเองต้องเป็นผู้นำที่ดีตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าวันนี้ตัวเราเองเป็นผู้นำที่ดีตั้งแต่เริ่มต้น กระบวนการของนักการเมืองหรือข้าราชการก็ตาม เมื่อนักการเมืองลงสมัคร รับเลือกตั้งเอาเงินมาซื้อเสียงท่าน ท่านต้องมองไว้ก่อนว่าการค้าการลงทุนต้องมีกำไรลงทุนขายก๋วยเตี๋ยว หนึ่งพัน บาทเขาจะขายได้วันละเจ็ดแปดร้อยเขาอยู่ไม่ได้
อือฮึ
ถ้าลงทุน หนึ่งพัน บาทเขาต้องขายได้ พันสอง พันสาม พันห้า ขึ้นไป
โอเค
การซื้อเสียงก็เหมือนกับการลงทุนทำมาค้าขาย
อืม
วันนี้เราต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองถ้าตัวเราเองไม่สามารถเป็นผู้นำที่ดีได้อย่าไปหวังจะได้นักการเมืองที่เป็นผู้นำที่ดี
โอเค
ถ้าตัวเราเองเป็นผู้นำที่ดีได้นะครับเราก็ได้นักการเมืองที่ดี
อืม
แต่ถ้าเราเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้นักการเมืองที่เราเลือกไปก็ไม่ดี
อืม
เมื่อนักการเมืองที่เราเลือกไปไม่ดีมันก็ไปทุจริตคอร์รัปชัน พอเราจับได้เราไปร้องหน่วยงานที่กำกับดูแลผมยกตัวอย่างเอาท้องถิ่น เมื่อเรามองว่านายก องค์กรปกครองท้องถิ่นนี้ไปทุจริตคอร์รัปชันเราไปร้องให้นายอำเภอให้ผู้ว่าตรวจสอบและดำเนินการกับนายกที่ทุจริต เมื่อผู้ว่าไม่ตรวจสอบไม่ดำเนินการถามว่าผู้ว่าเป็นผู้นำที่ดีไหมมันก็ไม่เป็นผู้นำที่ดีก็เป็นผู้ว่าที่เลวนายอำเภอที่เลว
ดังนั้น อยากเห็น
นะครับ
ผู้ว่านายอำเภอตรวจสอบเมื่อมีการร้อง
คือภาพทั้งหมดนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ว่านายอำเภอหรือนักการเมืองมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตัวเราต้องเป็นผู้นำตัวเราเองที่ดีก่อนถ้าเราเป็นผู้นำตัวเองที่ดีได้เราก็ได้นักการเมืองที่ดีนะครับ
โอเค อืม
อย่าลืมนะครับว่าข้าราชการท้องถิ่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการนักการเมืองขี้โกงครับ
ฮะ
ข้าราชการท้องถิ่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการนักการเมืองขี้โกง
อย่าไปสรุปเพราะยังไม่ได้วิจัยตัว คาดเดาโอเค
นะครับ ดังนั้นผมย้ำอีกครับว่าถ้าเราเห็นผู้นำที่ดี
อยากเห็น อยากเห็น
เราต้องเป็นผู้นำที่ดีก่อนก่อนที่จะได้นักการเมืองที่ดีถ้าเราเป็นผู้นำที่ดีในตัวเราเองได้เราเป็นเราเห็นนักการเมืองเป็นผู้นำที่ดีได้ในอนาคตครับขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวไปครับ ของท่านนี่ไม่ได้มาช่วยพูดเลย